สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องเจลเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้ค่ะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สินสอดน้องก็เบาๆนะคะ เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนดีไซน์ด้านนอกและภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวน้องเจลพาไปชมค่ะ มาเริ่มที่จุดแรกกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ คันนี้กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตค่ะ เสริมความหรูนะคะ ความเท่ให้กับตัวรถค่ะ มากันที่ล้อค่ะ ล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ยางดอกเต็มทั้งสี่เส้นพร้อมใช้งานค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พับเก็บระบบไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่มุมกระจกนะคะ ด้วยดีไซน์สีเทาดำดุๆนะคะ เท่ๆ และก็เสริมความสปอร์ตค่ะ และยังมีเบ้าด้ามจับประตูนะคะ ที่เป็นโครเมียม ตัดกับสีเทาดำ เรียกได้ว่าเสริมความเท่เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ และยังมีตัวนี้ค่ะ เป็นคิ้วกันสาดนะคะ ที่เราติดมาให้ลูกค้าพร้อมทั้งสี่บานเลยค่ะ มาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเป็นเก๋งห้าประตูค่ะ ตัวด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ ไฟนะคะดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่ะ สีแดงตัดกับสีเทาดำของตัวรถ ทำให้ดูสปอร์ตนะคะ และก็เท่มากๆ มาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ เป็นช่องโล่งสามารถมองเข้าไปเห็นถึงห้องผู้โดยสารด้านในค่ะ และยังมีตรงนี้ค่ะ เป็นไฟส่องนะคะ กรณีที่ว่าเปิดแล้วก็เก็บของหรือหยิบของในที่มืดค่ะ และเรายังมีตัวนี้เลยค่ะ เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่างหรืออะไหล่ต่างๆนะคะ ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูไม่รกด้วยค่ะ คันนี้นะคะเท่ตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงนี้เลยค่ะ เราติดสปอยเลอร์มาให้ลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องเจลจะพาไปชมภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ แบบสามก้านนะคะ และเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้าดีไซน์หรูนะคะ สีดำตัดลายสีน้ำเงินนะคะ เป็นกราฟิกค่ะ เบาะไม่อมความร้อนเลยนะคะ คันนี้ มากันดูที่หน้าไมค์ค่ะ เลขไมค์แค่ แปดหมื่น แค่นั้นเองค่ะ และต่อไปเป็นตัวเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงสามารถใส่แผ่นซีดีได้ เสียบ ยู เอส บี ได้ค่ะ มากันที่ช่องวางแก้วนะคะ ตรงนี้จะมีช่องวางแก้วให้ลูกค้าเยอะมากค่ะ และคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และตรงนี้ค่ะ มีช่องเสียบหัวชาร์จซ่อนอยู่ด้วยค่ะ มากันที่ฝั่งประตูข้างคนขับนะคะ จะมีเป็นปุ่ม control กระจกค่ะ ไม่ว่าจะกระจกด้านซ้ายหรือกระจกด้านขวานะคะ อันนี้คือปรับระบบไฟฟ้าหมดเลยค่ะ มากันที่เบาะผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ นั่งกันได้ สาม คนแบบสบายๆค่ะ และยังมีตัวติดตั้งคาร์ซีทให้ทุกที่นั่งนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เบาะหลังสามารถพับเก็บทีละฝั่งได้ด้วยค่ะ ต่อไปน้องเจจะพามาดูภายในห้องเครื่องกันค่ะ สาวกรถมือสองนะคะ ที่ต้องตรวจสอบห้องเครื่องต้องตรวจสอบจากอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ลูกค้าต้องมองหาเลยก็คือสีค่ะ เป็นจุดแต้มสีจากโรงงานค่ะ ถ้าเกิดยังมีจุดแต้มสีอยู่รับประกันได้ว่าอะไหล่ในห้องเครื่องไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนค่ะ และยังมีตัวนี้เลยค่ะ มาชมกัน เครื่องหมายรับรองมาตรฐานมอกค่ะ ต้องไม่มีรอยแกะหรือรอยเปลี่ยนนะคะ รวมถึงเป็นตัวน็อตค่ะ ตัวน็อตที่ว่าเชื่อมต่อในทุกตัวนะคะ ต้องไม่มีรอยขันหรือรอยเปลี่ยนค่ะ รับประกันได้ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุด สอง อี ที่น้องเจลพามาให้ชมค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สินสอด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาที่ตรงค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก เก้า ค่ะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ แคปหน้าจอมาค่ะ น้องเจลมีโปรโมชั่นพิเศษลดให้ลูกค้าด้วยค่ะ